วันนี้พันเก้า ถ้าพรุ่งนี้สองพันสอง และอีกไม่กี่วัน สองพันห้า สองพันแปด แต่ผมว่าคนที่ชอบซื้อบัตรแพงมันก็ครั้งเดียว เข้า เราได้เข้ามาสู่สถาบันนี้ได้เรียนรู้ได้มีโอกาสทำในสิ่งที่มนุษย์ต้องการนั่นคือแบ่งปัน ทุกวิกฤตที่มันเกิดขึ้นแต่เราอยู่กันเหนือวิกฤตนั้นได้แบ่งปันให้กับผู้คนมนุษย์ด้วยกันมากมาย มากมายที่ผมได้สิ่งนี้ในพื้นที่ผมอยู่ภาคเหนือตอนล่างไม่อยากจะเอามาอวดท่านไปดูเองที่บ้าน เราไม่สามารถอยู่ได้ไม่ว่าจะมีเงินยังไงถ้าเราไม่เข้าใจสังคม ถ้าเราไม่เข้าใจ ผมก็เข้าใจแผนการตลาด แต่ด้วยความที่วิกฤตมันเกิดขึ้นในการเริ่มต้นผมเข้าใจและยอมรับมันแต่โอกาสมันซ่อนมาเสมอ เดือนที่สามสิบเอ็ดเป็นคราวเดมอน รายได้สองล้านเก้าดูมันทำในเดือน ไม่มีบ้านอยู่บ้านเช่าตลอด อยู่บ้านเช่าจนลูก เครียดเจ้าของบ้านมาทวงเขาล็อกบ้านสามเดือนเราไม่ได้จ่ายค่าเช่า มาวันนี้ลูกเราสองคนมีความภาคภูมิใจวันนี้คือบ้าน ที่พ่อกับแม่เขาซื้อโดยไม่ต้องผ่อนแบงค์แม้แต่ตังค์เดียวสิบห้าล้านบาท เราขับรถยางรถถึงรั่วทุกทุกเส้น ต้องเปลี่ยนยางทีละเส้นนั่นคือยางเปอร์เซ็นต์ไม่มีเงินเปลี่ยนยาง แต่วันนี้ยางสึกหน่อยเสี่ยงกับลูกแล้วกูเปลี่ยนเมื่อสี่เส้นทีเดียว รถใหญ่รถกลางรถเล็กตอนนี้ในบ้านเรามีหมดคันนี้สามล้านกว่า คันนี้เหมาะกับตูดคุณนาฏซึ่งเป็นคนที่โลกเป็นคนที่สวยที่สุดภาคเหนือแปดล้านหก คันนี้ผมอยากได้แต่คุณนาฏไม่ค่อยอยากซื้อตอนนั้น หน้าที่ผมก็คือ ไปชมไปดูเสร็จแล้วสตาร์ทเครื่องให้เจ้าของสตาร์ทเครื่อง แล้วเปิดประทุนให้คุณนาฏยืนดู แล้วก็เปิดประตูให้คุณนาฏนั่ง แล้วเราก็พูดนำให้เขาจินตนาการตามเมียชอบเราได้ทันที เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเพื่อนฝูงไปที่บ้านบ่อยเฮ้ยวางทำไมบ้านแกเนี่ย ไม่มีเบนซ์ไม่รู้จักเบนซ์ไง ขี่เบนซ์ไม่เป็นไง ไม่บ้านแกมีแต่ซุปเปอร์คาร์ ก็เราบอกว่าเราอยู่เหนือวิกฤตมัน ให้มันรู้ว่าให้มันรู้ไปว่าไอ้เครื่องมือชิ้นนี้ มันไม่สามารถซื้อรถเพิ่มได้ในขณะที่เพื่อนเป็นวิกฤตอยู่วุ่นวายหมดก็ซื้อเบนซ์ใหม่คันสี่ล้านกว่า S-Class เราได้คืนเวลาให้กับลูก วันที่เราทิ้งลูกเราเข้าใจว่าวันหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกเรา และวันนี้เราได้คืนเวลาให้กับลูก ผมปิดเทอมทุกวันท่านรู้ไหมหกปีแล้วปิดเทอมทุกวัน คือไม่ยุ่ง จะตื่นตอนไหนก็ได้ จะนอนตอนไหนก็ได้ จะเที่ยวไหนก็ได้ มันให้ครอบครัวเราครับ แสดงว่า เอส ซี เอ็ม คือโอกาสนะครับ